สวัสดีครับ ร้านกิตติ สตูดิโอนะครับ วันนี้นะครับจะมาดูนะครับว่าลูกค้านะครับได้ส่งพระมาถ่ายกับทางร้านนะครับ แล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ อันนี้ครับเป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับ อยู่อุบลนะครับ ก็คือส่งพระมาถ่ายนะครับ ของได้มาถึงแล้วนะนี่ แล้วก็นี่ที่อยู่เรานี่ครับตามนี้เลย บริษัทกิตติ สตูดิโอนะครับ หนึ่งสองหนึ่งทับสี่สองนะครับ ตามที่อยู่นี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนะครับเผื่อท่านใดจะส่งพระมาถ่ายนะครับ นี่ก็คือแฟลชนะครับ ส่งมา แกะนะครับ ก่อนแกะลืมไปนะครับ ต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายเพื่ออะไร เพื่อส่งไปทางต้นทางว่าของถึงแล้วนะครับ แล้วทำการแกะด้านในครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับว่าภาพที่เราได้เป็นยังไง แล้วก็จะส่งไปทางไลน์เลยจากที่เราได้ถ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการไดคัตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะส่งไปทางไลน์นะครับ หรือจะส่งไปทางเมลก็ได้ที่ลูกค้าต้องการนะครับ หรือลูกค้านะครับสามารถทำโปรชัวร์นะครับ หรือทำใบจองปกเฟซ หรือจะทำสื่อโฆษณาต่างๆนะครับ อธิบายพระเครื่องนะครับว่าสร้างกี่องค์นะครับ เนื้ออะไรบ้างรายละเอียดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอฝากนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ ติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นช่อง TikTok นะครับ กิตติถ่ายภาพพระเครื่องนะครับกับอีกช่อง YouTube ครับ กิตติ สตูดิโอ นะครับ ถ่ายภาพพระเครื่อง แฟนเพจนะครับ กิตติ สตูดิโอ ถ่ายภาพพระเครื่องและสื่อพระเครื่องออนไลน์นะครับ ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ หากนะครับพี่ๆสนใจที่จะส่งภาพมาถ่ายนะครับ ไว้ทำโฆษณาต่างๆ ก็ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ